ถิ่นวัฒนธรรมสองภาษา งามล้ำค่าผ้าไหมสาเกต ผู้นำเกษตรอินทรีย์ ประเพณีบุญโตนตา หากนึกถึงผ้าไหมมัดหมี่คงหนีไม่พ้น ผ้าไหมมัดหมี่สาเกตนคร ของกลุ่มทอผ้าไหมล้านกุลาตาหยวก ผ้าไหมมัดหมี่คือผ้าที่ถูกทอสร้างลวดลาย ก่อนที่จะทำการย้อมสี การทำลายผ้ามัดหมี่เป็นการเอาเชือกมามัดด้าย หรือมัดเส้นไหมตามลวดลายที่ได้ออกแบบไว้ การมัดและย้อมลายจะมีการทำทั้งเส้นทางแนวยืนและแนวนอน หรือที่เรียกว่าแนวพุ่ง ผ้าไหมมัดหมี่ของจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์จะเป็นวัฒนธรรมที่เป็นแบบเขมรอย่างเห็นได้ชัด ปัจจุบันผ้ามัดหมี่มีการทำกันอย่างแพร่หลาย สามารถทำได้ดีทั้งผ้าฝ้ายและผ้าไหม โดยเฉพาะผ้าไหมจะมีความสวยงามมาก นอกจากตัวไหมเองแล้ว ลวดลายและสีสันยังเป็นปัจจัยที่ช่วยสร้างความสวยงามให้มากยิ่งขึ้น การอนุรักษ์ลวดลายโบราณ และนำมาประยุกต์ใช้จริง ทำให้ผ้าไหมลายสาเกตเป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับ ผ้าไหมมัดหมี่สาเกตนครของกลุ่มทอผ้าไหมล้านกุลาตาหยวก มีจำหน่ายทั้งหมด 5 ลายคือ 1. ลายนาคน้อย คือบึงพลาญชัยคู่เมือง 2. ลายคมเจ็ด คือพจน์รัตนมหามุนี 3. ลายหมากจับ คือความจริงใจชาวร้อยเอ็ด 4. ลายคลองเอี้ย คือลำคลองรอบตัวเมือง 5. ลายค้ำเผา คือความเป็นมิตรที่ยั่งยืน จะนำมาตัดชุดหรือนำมาประยุกต์เป็นเครื่องนุ่งอื่นๆ ก็เหมาะมากๆ ผ้าไหมมัดหมี่สาเกตนคร กลุ่มทอผ้าไหมล้านกุลาตาหยวก